ครับสวัสดี FC สุภูสุคนนะครับสุบอนสุแจ พบพ่อ กับอ้ายรุตอีกเช่นเคยครับกับบรรยากาศยามเช้าๆครับมื้อนี้ ตลาดเกษตร เหมือนเดิมเช่นเคยครับพาเลาะพาเที่ยวครับ มาเมืองของสดของข้าวกันครับวันนี้ ของทะเล มีให้เลือกสรรทุกอย่างนะครับ ตามราคานะครับ มีราคาบ่งบอกไว้นะครับ นี่ก็เป็นตลาดนะครับเกษตรกรของจังหวัดชลบุรีนะครับ ใส่ปลาทูนะครับ
ไหมจ๊ะ
ใส่งามๆครับตัวนี้ก็แกนลอนนะครับ แจงลอนแจงลอนปลาอินทรี
ไงกันไหมคะพี่เนื้อปูค่ะ อันนี้หมาปลาทูนะคะ
เป็นเนื้อน้ำเค็มเนื้อไม่เหม็นสาบนะ
ปลาทูสดๆครับตัวนี้ก็เป็นปลากระพง ปลากระพง ของสดขายหลายเลยครับ FC มีสุยางครับให้เลือกสรรนะครับ มาแต่เช้านะครับตี 4นะครับแนะนำให้มาแต่ตี 4ตี 4พ่อค้าแม่ค้านะครับก็เป็น ชาวชุมชนนะครับ ของจังหวัดชลบุรีนะครับ
อะไรครับกุ้งปลาหมึกมีครับพี่ หอยกระพงจ้า อะไรดีครับ
ปรากฏ โซนฝั่งพุ่นก็จะเป็นตลาดนะครับ ผัก โซนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับของสดเด้อครับ อาจจะคึกคื้นเสียงดัง จักหน่อยเด้อ หาสดๆกัน ตลาดยามเช้า
โดนัทกุ้งจ้า
กุ้งงามๆ
โอเคไหม400
นี่นะโลนึง
อรวรรณ อรวรรณ
ร้านนี้คึกคักแฮงครับ ของละ 100ครับ
ใครซื้อมาให้อะแฟร์ พี่นกใครซื้อแฟร์มาให้อะ
100บาท
ครับ โอเคเลยกุ้งมาใหม่เลย
สดๆเลยครับ เลือกเอาได้ เสียงคึกคืนมากเลยครับตลาด ของสดหลายแฮง มาขัดทะเล
ตัดเจ็ดตัดแก้มใส่ออกแม่ อะไรป้าจ๋า
อู้ตัวยังใหญ่เลย เป็นกิโลนะส่วน3 กิโลได้ หอยแครง โซนนี้จะพามาเมือง อาหารทะเลนะครับ ของสดๆนะครับ โซนฝั่งนี้จะเป็นอาหารทะเล เลือกได้นะครับ ตามใจชอบ อยากซื้อร้านใดก็ซื้อครับ มีแต่ของสดๆทั้งนั้น มีปลากระแยงเนาะ ปลากระแยง หอยจ่อ โซนนี้จะเป็นหอยจ้อนะครับ หอยจ้อเนื้อปู แล้วก็แคบหมู ไส้อั่ว ทอดมันปลาอินทรี ปลากระพงนี่สำเร็จรูปจะหลายนะครับปลากระพง แต่ว่าของสดๆนะครับผมแนะนำมาซื้อเลย ของสดๆในตลาด เลือกเอาเลยนะครับผู้ใดมาแต่เช้าๆสดๆ
พี่ผมมาแน่นดีครับ เต็มบวยสดดีพี่ ตัวใหญ่ครับ
คัดไส้ให้ตัวใหญ่ๆเลยครับนี่เลือกเอาเลยครับ FC ปูล้วนๆ ใส่ใหญ่ๆครับ ผ่านไปผ่านมานะครับตลาดเกษตรนะครับ ของจังหวัด ชลบุรีนะครับ ปลาเก๋ายักษ์ปลาเก๋ายักษ์ มี FC มานะครับ กับเขานะครับ